กษัตริย์ในอนาคตไม่ควรทำเช่นนั้น แม้กระทั่งกับภรรยาของเขาแต่ในศตวรรษที่ 20 ผู้พิทักษ์สถาบันกษัตริย์อังกฤษต้องเมินเฉยต่อการเล่นตลกบางอย่าง และในด้านของเคทและวิลเลียมยังมีอีกหลายคนที่ดูเหมือนจะมีความยากลำบากอย่างมากในการควบคุมการแสดงความรักต่อกันในที่สาธารณะที่พวกเขาอาจมีต่อกัน ดูอ่อนโยนไหล่ชนกันในระหว่างขบวนพาเหรดหลากสีประจำปีเพื่อรำลึกถึงกษัตริย์ของพวกเขาสำหรับการปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เธอประกาศว่าเธอกำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งเคทแสดงความถ่อมตัวต่อวิลเลียมสามีของเธอบนระเบียงที่พวกเขาพักอยู่หลายนาทีเจ้าหญิงที่ป่วยซึ่งสวมชุดที่พิเศษมากไม่ได้ปิดบังความรักที่เธอมีต่อชายของเธอแต่อย่างใด แต่ในโอกาสนี้เคร่งขรึมและในขณะที่โลกเท่านั้นมีตาให้เธอ เพื่อดื่มด่ำกับความไหลที่มองเห็นได้ทั้งหมดต้องใช้ดุลยพินิจแม้แต่เจ้าชายน้อยหลุยผู้ซึ่งมักจะใจสลายดูเหมือนจะได้รับคำแนะนำผู้ซึ่งถูกพี่สาวชาลอตใส่กรอบใหม่ สิ่งนี้ไม่ได้ขัดขวางพี่น้องคนสุดท้องจากการหมกมุ่นอยู่กับความแปลกประหลาดเล็กน้อยที่เขามีความลับด้วยการแสดงการเต้นรำด้นสดตามจังหวะของดนตรีทหาร แต่พ่อแม่ของเขาละเว้นจากจินตนาการใดๆความยับยั้งชั่งใจที่พวกเขาไม่ได้แสดงออกมาเสมอไปห่างไกลจากมันแม้ว่าจะมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดก็ตาม เนื่องจากพวกเขาอยู่ลำดับถัดไปจากราชบัลลังก์และกำลังเตรียมที่จะเป็นกษัตริย์และราชินีในวันหนึ่งพวกเขาจึงใช้และปฏิบัติตามประเพณีของราชวงศ์ของราชินีผู้ล่วงลับ ดาเรน สแตนตันผู้เชี่ยวชาญด้านภาษากายถอดรหัสคอลัมน์พระอาทิตย์เมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วเพื่อพิสูจน์ระยะห่างที่เคทและวิลเลียมมักจะใช้ บางทีเขาอาจไม่ต้องการที่จะรุกรานความสง่างามของพวกเขาเพราะเป็นที่ชัดเจนว่าระหว่างความเข้มงวดของอลิซาเบธและเสรีภาพของพ่อแม่ของชาลอต จอร์จและหลุยมีโลกแห่งความแตกต่าง การจะบอกว่าภาพนั้นน่าตกใจก็ถือเป็นการพูดเกินจริงไปบ้างสมมุติว่าเธอสับสนกับวิชาภาษาอังกฤษนิดหน่อย ในระหว่างงานบาฟต้าฉบับปี 2023 ซึ่งเทียบเท่ากับซีซ่าในภาษาอังกฤษเคทปล่อยมือโดยให้รางวัลสามีด้วยการตบบั้นท้ายเล็กน้อย วิดีโอดังกล่าวเผยแพร่ไปทั่วโลกและเป็นเครื่องเตือนใจถึงกฎนี้ในที่สาธารณะคุณไม่ได้แตะต้องสมาชิกของราชวงศ์ที่ขึ้นครองราชย์หรือผู้ถูกเรียกให้ขึ้นครองราชย์ ไม่ว่าคุณจะเป็นบริจิตมาครงซึ่งเพิ่งได้รับความเดือดร้อนจากการหลบเลี่ยงส่วนหนึ่งของคามิลล่า หรือชาร์กชีรักที่กล้าฝ่าฝืนโปรโตคอลโดยวางมือบนแขนของอลิซาเบธในปี 2547 นี่คือเหตุผลว่าทำไมเคทและวิลเลียมจึงจำเป็นต้องรักษาระยะห่างในทางทฤษฎี เมื่อแฮร์รี่และเมแกนซึ่งดูเหมือนจะต้องการให้ใครสังเกตเห็นในวันที่เคทกลับมาสู่สาธารณะ สามารถมอบความรักให้กับผู้ชมได้อย่างอิสระ แต่สำหรับเคทและวิลเลียมมีทฤษฎีและการปฏิบัติและในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสิ่งหลังได้บ่อนทำลายหลักการบางประการ จูบเล็กๆที่แก้มมือบนเข่าหรือหลังเราไม่สามารถนับครั้งที่ทั้งคู่สัมผัสได้อีกต่อไป จึงฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ของบรรพบุรุษที่อยากให้กษัตริย์ยึดอำนาจจากพระเจ้าจึงแตะต้องไม่ได้ เว้นแต่พระมหากษัตริย์จะก้าวแรกหรือยื่นพระหัตถ์ก่อน ซึ่งเป็นการเชิญชวนอย่างชัดเจนว่าคนจะหยาบคายมาก ปฏิเสธ